ค่ะ ชื่อนางสาวนิรุชา เชียงมงคล อายุ สิบเจ็ด ปี ชื่อเล่นชื่อนุ่นค่ะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นคนพูดน้อย ใจเย็นค่ะ ชอบช่วยเหลือเพื่อนให้เพื่อนหยิบยืมของ เวลาว่างก็จะชอบอ่านหนังสือนิยาย แนวรักโรแมนติกค่ะ แล้วก็ชอบนั่งเล่นกีตาร์ค่ะ สัตว์เลี้ยงที่ชื่นชอบนะคะ ก็จะเป็นสุนัขค่ะ อาชีพในอนาคต ที่ใฝ่ฝันนะคะ ก็อยากจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าถามว่าจะทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะเป็น ก็จะตั้งใจเรียน ตั้งใจฟังครูเวลาครูสอน กับแล้วก็เอากลับมาทบทวนที่บ้านค่ะ คติประจำใจนะคะ ก็จะเป็นความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะขอบคุณค่ะ